E-Portfolio for Undergraduate Medical Education Faculty of Medicine ขอนแก่น University ระบบการเรียนในปัจจุบันเป็นแบบ Modular System ซึ่งมีรูปแบบการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็น Lecture Lab Problem Based Learning หรือ พี บี แอล ซึ่งมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เกิด Self-Direct Learning เมื่อถึงปีสุดท้ายก่อนที่จะจบไปเป็นแพทย์ การปฏิบัติงานที่ควบคู่ไปกับการเรียนการสอนทำให้ระบบการวัดและประเมินผลยิ่งมีความซับซ้อนไปด้วย เพราะจำเป็นที่จะต้องติดตามผลลัพธ์ทางการศึกษาที่เป็น competency ของแต่ละบุคคล อีกทั้งยังมีกิจกรรมนอกหลักสูตรที่มีความหลากหลาย เพื่อตอบสนอง soft skill สำหรับคนรุ่นใหม่ การติดตามผู้เรียนจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้มั่นใจด้วยว่ากระบวนการเรียนการสอนตลอดระยะเวลา หก ปี บรรลุผลตามผลลัพธ์ทางการศึกษา ทั้งนี้ด้วยวิธีการติดตามโดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Electronic Portfolio หรือ E-Portfolio จึงถือได้ว่าเป็นนวัตกรรมที่สำคัญสำหรับระบบการศึกษาของประเทศ ด้วยหลักการดังกล่าว ทีมบริหารของฝ่ายวิชาการจึงได้ดำเนินการพัฒนาระบบ E-Portfolio ภายใต้ความร่วมมือของคณาจารย์และบุคลากรสายสนับสนุน โดยมีรูปแบบของการทำงานในลักษณะของ Web-Based Application ที่สามารถใช้งานได้ทั้งระบบ Android และ iOS มีระบบการแจ้งเตือนอาจารย์ในการเข้าไปประเมินผลนักศึกษาแต่ละคน เจ้าของรายวิชาสามารถสร้างวิธีการประเมินที่มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกการทำหัตถการ การบันทึกรายงานการดูแลผู้ป่วย พร้อมทั้งการเลือกให้คะแนนด้วยวิธีการต่างๆ เมื่อนักศึกษาบันทึกกิจกรรมต่างๆ เช่น การดูแลผู้ป่วย ระบบจะแสดงให้เห็นจำนวนผู้ป่วยที่นักศึกษาดูแล รวมไปถึงรายละเอียดที่จำเป็น และสุดท้ายสามารถแสดงผลประเมินที่ได้รับ ระบบสามารถแยกการแสดงผลเป็นรายบุคคล หรือแสดงให้เห็นภาพรวมของนักศึกษาทุกคนในแต่ละ rotation ได้ ระบบออกแบบให้อาจารย์สามารถสร้างฟอร์มที่มีความแตกต่างของแต่ละกิจกรรม และอาจารย์สามารถให้คะแนนนักศึกษาพร้อมๆกันในระหว่างการทำ Group Discussion ได้ อีกทั้งยังสามารถดึงข้อมูลด้วยรูปแบบของ Excel เพื่อให้อาจารย์สะดวกในการนำคะแนนที่ได้ไปใช้ในการตัดเกรด นอกจากภาพรวมของการสื่อสารในแต่ละรายวิชาแล้ว ระบบยังเพิ่มช่องทางในการสื่อสารข้อมูลที่สำคัญของหลักสูตร รวมถึงเมื่อจบการศึกษาในแต่ละชั้นปี ระบบสามารถแสดงผลลัพธ์ Learning Outcomes แต่ละด้านของนักศึกษารายบุคคลได้ E-Portfolio for Undergraduate Medical Education Faculty of Medicine ขอนแก่น University.